วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ครับผม
ใครที่อยากได้รหัส ROV skin rare rune ครบพร้อมลุย rank ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาท มีไอดีเลือกโคตรจะเยอะติดต่อไปได้ที่เพจแอดมินเทพ GTJ รับซื้อขายรหัส ROV เครดิตดี รีวิวแน่น รับประกันหลังการขาย 100%กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
แถมเสียเงินเสียทองไปจำนวนเยอะนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ comeback อีกครั้งนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเทคนิคกันอีกเช่นเคยนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ แต่คือผมไม่เข้าใจว่าโอ้โหการต้อนรับของเรามันเป็นไอเทมที่เหลือจะเชื่อจริงๆครับ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน คือผมไม่เข้าใจเฉยครับว่าแบบ ทำไมมันถึงแบบ เขาถึงแบบว่ายังไงอ่ะ ทำไมเขาถึงแบบห้ามเล่นในคอมเว้ยทั้งที่แบบ คือการโยกดาวเนี่ย มันสามารถแบบซื้อโทรศัพท์มา3เครื่อง4เครื่อง5เครื่องมันก็โยกได้เว้ยโทรศัพท์แบบไม่แพงอ่ะนึกออกปะคือผมว่ามันแก้ปัญหาที่แบบ คือมันต้องไม่อยากจะพูดนะก็มันแก้ปัญหาแบบว่า คือรวบหมดเลยอ่ะพูดกันง่ายๆคือขี้เกียจแบบคิดแล้วจริงๆเราเล่นโหมด carano อ่ะเราไม่ได้เล่นโหมด3ทางอ่ะจริงๆเราไม่มีประวัติการเล่นอยู่แล้วเว้ย ผมว่าจริงๆผมว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เอาจริงๆเลยอ่ะผมว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่พอเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ยอมรับความจริงนะผมก็ย้ายมาเล่นในโทรศัพท์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคนดูไม่มีคลิปดูนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน โยกนิดนึงของไม่ดีแต่ก็พอได้ครับเกมนี้ ดึงไวโอเลต แทงแอนเน็ตสวยจัด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยสู้ไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไรมาดิไม่ได้ก็ไม่ได้ก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าของไก่ไก่กับกายอย่างเราอย่างเงี้ยมันจะพอไหวไหมครับเกมเนี้ย คือเหลือเชื่อว่ะทุกคนเอาจริงผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมโดนนะเนี่ยเกมเนี้ย โอ้ my god นึงนะ โบเคน4บ้าน5บ้านนะโดนก็โดนครับทุกคนเกมนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วถ้าโดนก็โดนนะ คือทุกบ้านแม่งมีโบเคนหมดเลยอะเราจะทำยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะต้านทานอะไรได้นะครับ คือตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นคือจอมันอาจจะไม่ค่อยเต็มนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ให้ทุกคนยังไงนะเว้ยแบบผมว่าผมมีคลิปลงได้ผมก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย กลัวคนดูจะไม่มีอะไรดูด้วยครับ ตีเร็ว เดี๋ยวเราโยกหลบโบเคนนิดนึงครับทุกคนอาจจะโยกจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนิดนึง โอเคโดนดึงไม่เป็นไรนะโดนดึงไม่เป็นไรครับ สวยอยู่ครับเนี่ยแหละสิ่งที่ผมต้องการเว้ย เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมต้องการยิง ปัง โอ้เฮียไม่เอานะไม่แพ้นะเว้ยแทงสอง โอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้แก๊กแม่งดูดไม่พักรักไม่เลิกครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับเล่นในโทรศัพท์ผมก็จะเล่นแบบคล่องๆนิดนึงนะครับ จริงๆผมว่าเล่นในโทรศัพท์มันเร็วกว่าในคอมอีกนะเพราะว่ามันใช้นิ้วเลื่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ เอาจริงๆมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ โอเค อะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนี้แหละครับทุกคน ไม่ต้องซีเรียส แทงสวย กูพาคีบอีกแล้วกูพาคีบอีกแล้วผ่านไปยุคหลายยุคสมัยก็ยังไม่เลิกนะครับทุกคนครับ อาการพาคีบผมนะ นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห broken เยอะอย่างงี้ทุกคนว่าเราจะต้องแก้ไงครับคืออย่างแรกเลยนะในการที่เราจะแก้พวกแบบ broken นะ เราไม่ควรเล่นยอนเว้ยเอาตามความจริงนะปะขั้นตอนแรกเลยคือยอนเนี่ยเราไม่ควรเล่นแล้วเพราะว่าเนี่ยนอร์แมนแม่งแบบหลายบ้านแล้วมีตัวแบบ assassin มาล้วงอีกอะคือแม่งทั้งขึ้นทั้งล่องอะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมเก็บยอนไว้เฉยนะครับเพราะว่าอาจจะได้ใช้แบกต้นเกมนิดๆหน่อยๆก็โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะส่องก่อนเฮ้ยบ้านนี้มีสมุดเขียวว่ะ เดี๋ยวเราจะทำการดึงซ้ายนะครับผมโอเคประมาณนี้ โอเคโคตรสวยว่ะอาหมวยชอบจัด สวยจัด ได้อยู่นะ ได้อยู่นะชนะต่อเนื่อง2 ครั้งแล้วด้วยเอาดิ มวยก็มวยจะหมัดจะมวยก็มาดิจะหมัดจะมวยยิง บังโอ้โหไวโอเลตแรงจัดขอแค่แบบมันยิงไม่ bug ก็พอครับทุกคนไวโอเลตอะถ้าเกิดมันยิงไม่ bug ผมว่ายังไงเราได้เปรียบหมดเลยเว้ย เอาสร้อยม่วงเขียวเอาสร้อยม่วงครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาให้เปต้าเป่าไง อาจื๋ย หนึ่งนะ อันนี้ขายเลยผมไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวเล่นเปต้านาคอสดีกว่าตอนนี้เราไปฟอร์อาจจะไปฟอร์ซับสุดนะครับ อาจจะไปฟอร์ซับสุดโอเค โอเค โอเคอันนี้ดีกว่า ผมว่าแบบนี้เก่งกว่า ให้ไวโอเลตมันมี damage อะผมว่าเอาเรื่องอยู่ Boomstick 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 มวยอันนี้ฟอร์เรน ดึงขวา ประมาณนี้แหละสวยจัดประหลัดขิก สวยอีกประหลัดขักครับ อย่าบอกนะแพ้ เอาดีๆ เอาดีๆฟอเรนติโน่2ดาวเอาดีๆไอ้หนู สะบัดกระจูรอได้เลยครับจังหวะนี้ ปุ๊บไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเค จึ๊บปุ๊บจึ๊บปุ๊บจึ๊บ เล่นโทรศัพท์ฝีมือก็ไม่ตกกันเนี่ย เล่นโทรศัพท์ฝีมือเราก็ไม่ตกนะเพราะเผื่อเราเก่งกว่าเดิมอีกนะเว้ย หนึ่งนะ ก็ผมไม่สามารถเล่นในคอมได้แล้วนะครับทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับจอในโทรศัพท์โอเคไหมหรือว่าดูแล้วมาติดขัดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าแบบตรงไหนที่ผมต้องแก้หรือเปล่านะครับก็ผมก็ เพิ่งจะมา stream ในโทรศัพท์ครั้งแรกเพิ่งจะมาอัดคลิปในโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับ ในคอมแม่งโดนแบนเว้ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเล่นในนี้นะครับ โอเคฟอเรนแทง2สวยไปอีกไปอีกสวย หมดดิหมดดงสวย โอ้ยตานี้ไหลจัด ตานี้ฟอร์ซับมาสุดนะบอกเลยนะครับตานี้ฟอร์ซับผมมาสุดนะชนะต่อเนื่องอีกรอบนึงก็แบบรู้เรื่องอ่ะรอบ9เอาละครับทุกคนวัดกันที่รอบ9แล้วครับคือรอบ9เนี่ยถ้าเกิดเราโดนก็คือจบครับ ทุกอย่างมันวัดกันที่รอบสุดท้ายเลยนะ ปึ๊บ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 เงินไม่พอขึ้น9ว่ะ อันนี้หยาบแล้ว เอาอย่างนี้แหละ ผมรู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องเล่นอย่างนี้ว่ะ เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเล่นอย่างนี้ว่ะ วัดใจเลยเกมเนี้ย วัดใจไปเลยเกมเนี้ยเชื่อผมดิ เราอยากสุดอะเราก็ต้องเล่นให้สุดจริงป่ะ เรามาเล่นแบบไม่สุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง เราอยากสุดเราก็ต้องเล่นให้สุดด้วย แทงสวยไวโอเลดบับ ย้อน เกือบหลับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ ตัวทีหนึ่งดิปึ๊บ อุ้ยบีดมาว่ะ แต่ สถานการณ์ตอนนี้คือ ของแม่งไปเล่นบีดไม่เก่งครับอันนี้นะเราเล่นฟอร์ซับไปก่อนน่าจะเป็นอะไรที่กู๊ดเกมมากกว่านะครับจังหวะนี้ โอเค คือตอนนี้ปัญหาหลักๆเลยคือฝั่งตรงข้ามอะ broken เยอะเราจะแก้ทาง broken ยังไงตอนนี้ ก็คือเราจะต้องพยายามหาตัวนาคอสไปลำหลังหรือ พวกตัว carry อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้มันจะไม่ค่อยดีนะตอนนี้นะครับ กรงเล็บยอนโอ้โหแม่ง มันเป็นของยอนอีกอะทุกคนแล้วคือฟอร์ซับแม่งบานเบอร์เลยเห็นปะ ชึบ เอาตรงๆเลยว่าตอนนี้ไม่รู้เล่นไงเลยจริงๆไม่รู้จะเล่นไงเลยเนี่ยอาริสก็ไม่มีด้วยเนี่ย คือมันเป็นเกมที่แม่งแบบ ผมเหนื่อยอ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าเจออย่างนี้ผมเหนื่อยนะเว้ย ไม่รู้จะแก้ทางไงเว้ยจริงๆมีวิธีละ โอเค ทุกคนเห็นไหมมีคนวางหลังหลวม2คนเนี่ย3คนด้วยอ่ะ4คนด้วยอ่ะ ที่ดูๆเนี่ยหลังหลวมหลายบ้านอยู่อ่ะดึงหลังสวยๆไปเลยไปจบๆไป เรียบร้อยหลังหักหมดอะตอนเนี้ย เฮ้ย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 เอาย้อนก่อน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 เดี๋ยวมันไม่แตกเอาย้อนก่อน เอาย้อนก่อนเว้ยเดี๋ยวมันไม่แตกยิง ปลาเลนแทง โหเกือบไม่ไหวแล้วเนี่ยมาดิปลาไหลก็ปลาไหลมาดิมาดิ ไหลเหรอเอาดิมีสร้อยเลือดปลาไหลปลาไหล โอ้โหแถวตลาดนัดนี่หว่าปลาไหลตัวนี้ เฮ้ยเอาละ ได้เม็ดแล้วชิลแล้วครับทุกคนเราสามารถเล่นเบต้าเปิดเป่าได้แล้วนะตอนนี้นะครับ เราฟอร์ซับเต็มสูบแน่นอนอ่ะเกมเนี้ย เต็มสูบแน่นอนผมบอกเลยว่าเต็มสูบแน่นอนครับ โอเค อันนี้ให้ YO ไปก่อน อันนี้ผมใส่เม็ดให้ฟอร์เรนให้มันแข็งขึ้นนิดนึงนะ คือตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ยังวางตัวกันหลวมๆอยู่เห็นปะ ผมก็จะดึงเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็ ยังอยู่ในระยะที่โอเคอยู่ครับปึ๊บปั๊บ เห็นปะหลังหักอีกแล้วครับ หักไม่หักไม่รู้ครับแต่ก็ได้อยู่อะ เอาดิเอาดิหักปะล่ะอย่างเงี้ยหักปะล่ะหลังหักไม่หักก็ดูเอาแล้วกันครับทุกคน แอนเน็ตฮิวด้วยเอาดิสร้อยเลือดสร้อยเลือดอย่างไวครับยังไงยังไงเรียบร้อยครับหมดฝูงครับผม จังหวะนี้บอกเลยว่าเราอย่างตึงนะขนาดของผมไม่ค่อยดีเนี่ยโอ้ตายแล้วขนาดของไม่ดียังขนาดนี้ ต้องถามว่าของดีจะขนาดไหนครับเกมเนี้ย บูมติ๊กเบต้าด้วยเอาดิ โหดไม่โหด ก็ของแท้อะตาเนี้ย โอ้โหอลิสได้อลิสด้วยได้โอเมนด้วยโอ้โหอะไรมันจะ โอ้ยอะไรมันจะหวานอะไรมันจะหวานเจี๊ยบได้ขนาดนี้วะเกมนี้ อะไรมันจะหวานเจี๊ยบได้ขนาดนี้วะทุกคน เป่าโดนเต็มๆอะครับตรงเนี้ยโดนเต็มๆครับโดนตัวที่ผมต้องการเต็มๆเรียบร้อยยังไงเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมฟอร์เรนไป สวยเฮ้ยดีๆ ทิปหายแล้ว เฮ้ยได้อยู่สวยโอเคโหเราลงเอ้ย ลืมซื้อครับเกือบซื้อไม่ทันครับทุกคน ผมเมื่อกี้ผมลืมจริงเฮียลืมซื้อดีแลก เกือบแล้วไหมล่ะ อุ้ยเทล แต่อย่างนี้เขาเรียกมีใจนะทุกคนรู้ป่ะ ชึบปุ๊บ อันนี้คือต้องเอาอันนี้ออกแล้วแล้วเล่นสีตา โอ้ย อันนี้โหดแล้วอันนี้คือเวอร์แล้วอะบอกเลยว่าตอนนี้คือเวอร์แล้วนะอย่างเงี้ย เป่าขวาครับ เป่าขวาเพราะว่า นั่นแหละครับก็ดึงเบต้ามาแดกครับหมดไหม อะไรบัตเตอร์ไฟรู้จักอันนี้เปล่าดีแลกเปล่าฉีดดีแลก ฉีดฟอร์เรนหายไปก่อนโอ้โหหลุดเป็นฝูง ทุกตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอสัตว์9ตัวครบทุกตัวครับพี่น้องครับเกมนี้6บีดด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมนี้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวครบจัดครับ อุ้ยแม่งโหดมากเกมนี้เรา เวอร์จัดอะรีบขึ้น9ดีกว่าว่ะทุกคนผมว่าไอ้พวกบีดอะไรเนี้ยเก็บแค่นี้พอเว้ยไป ขึ้น9แล้วเว้ยบีดไม่สำคัญหรอกครับตอนเนี้ยผมว่าแม่งนอร์แมนแม่งโหดโหดจนแบบ แม่งโหดเกินควบคุมไปแล้วอะ เอาเรื่อง โอ้โหล็อกคิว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 นี่ล็อกคิวโอ้โหโอเมนตีสะบันเลยงานเนี้ยโอเมนตีสะบันเลยแหละครับ ผมขาดแค่ตัดเลือดว่ะเกมเนี้ย เอาเหอะถ้าผมได้ตัดเลือดเกมนี้ก็พังอ่ะเอาขึ้น9ด้วยขึ้นเข้าลงเทลครับเกมนี้เทล2ผมเล่นเทลแม่งเลยครับ ตรงนี้เราทำยังไงรู้ป่ะเนี่ยถ้าเราเจอบ้านเนี้ย ก็คือเป่าช้างก่อนแล้วให้แม่งโดนย้อนเว้ย ให้ช้างแม่งโดนเผาแล้วโอเมนตีแป๊บเดียวแตก อันนี้ดึงขวาให้แม่งไปแทงนาคอสสวยเลย อันนี้ดึงขวาให้ฟอร์เรนแทงหมึก โอเค โอเคทุกอย่าง perfect ทุกอย่าง perfect ครับนาคอสไม่ได้มานะดู เรียบร้อยนาคอสไม่ได้มาแล้วก็โดนแทงทีนึงแล้วมันก็ลำตรงนู้นก็ไม่โดนใครไงถูกปะ ลำตรงนู้นมันก็ไม่โดนใครอยู่แล้วเว้ย ฉีด แตกไปดิแตกไปดิโอ้โห โอเมนอย่างตึงครับพี่น้องงานนี้ ตึงเป๊ะอะบอกเลยว่าตึงเป๊ะครับ แล้วไงต่อดีอย่างนี้ ชึบปุ๊บ ขี้ใหญ่ ให้ฟอโอ้โหทุกคนของผมแม่งแย่มากเว้ย แต่ตอนนี้เราได้พลังบารมีของฟอร์ซับล้วนๆเลยถ้าเกิดผมไม่ได้ตัดเลือดผมอาจจะไม่ไหวว่ะเกมเนี้ย แล้วก็การวางตัวเรามันโอเคด้วยเว้ยไม่งั้นมันไม่ไหวแน่ ขายอันนี้ขายครับซื้อหมึกโอเคแค่นี้พอ ประมาณรอบ18 19เราน่าจะขึ้นได้นะนี่นะเดี๋ยวผมต้องเป่าผมเปลี่ยนไปเป่ายอนดีกว่าได้ไหมครับ เดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าเราเป่าขวามันคุ้มกว่าว่ะ จริงนะเฮ้ยเป่าซ้ายดีกว่ารอบนี้ เป่าซ้าย โอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ เฮ้ยโอเมนโคตรแรงเฮ้ย เฮ้ยโอเมน ไอ้เหี้ยโอเมนแรงมากทุกคน ตีไป10,000 กว่าครับเมื่อกี้เห็นป่ะโอเมนแม่งซอยขี้ใหญ่ขี้คู่กงเล็บตีไม่หยุดเลย โอ้ยจัดว่าตึงจัดว่าตึงครับจังหวะนี้ ใช้ได้อะ ไปขึ้นเวลก่อนไม่ต้องสนใจรอบข้างครับตอนนี้ ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับเราขึ้นเวลอย่างเดียวครับตอนนี้ หาม้าหาเทลงอะตอนนี้ เจอบ้านนี้แล้วใช่ป่ะต่อไปเจอบ้านนี้ บ้านนี้ถ้าเราเอาฟอร์เรนไปตรงนู้นอ่ะมันจะโดน stun เว้ยเราจะทำยังไงให้แบบ ดึงนาคอสดีกว่าแต่ผมไม่รู้นะครับว่านาคอสเขาจะเอามาไว้ตรงกลางหรือเปล่าแต่ผมงงว่าทำไมเขาวางตัวอย่างนั้นวะ นะถ้าเป่าขวามันจะได้บ้านนี้ แต่ว่าฟอร์เรนมันจะ เอาวะอย่างนี้แหละ นี่แหละผมว่าสวยละ อย่างนี้แหละถูกต้องตามหลักสูตร เป่า โดนเทลโดนตัดเลือด ฟอร์เรนแทง สวยแต่แม่งไม่แตกฉีดสวย หลุดหมดครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ carry เอาอะไรมาสู้ฟอร์ซับผม เรียบร้อยครับจังหวะนี้โดนไปดี โอ้โหบอกเลยว่าอย่างตึง ต่อไปเราขึ้นเวลเลยนะเพราะว่าเราต้องการชนะรอบ19ครับรอบ19นี่ประมาทไม่ได้นะฮะ คุณประมาทคือคุณแตกได้เลยนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังคิดว่าลงกิกซี่ดีกว่า ให้แม่งแบบได้เพิ่ม3 เมตรนิดนึงครับ คือไม่รู้จะลงตัวไหนอะต้องลงกิกซี่อะโคตรปั่นนะครับ รอบนี้เป่าซ้ายนะเอ้ยเป่าขวาดีกว่า อย่าให้นาคอสแม่งได้ลำอะ โอ้โหแม่งได้มันมาลำอยู่ดีว่ะ โอ้โหมาถึงลำเลยแล้วผมโดนหลับเปต้า อะไรครับเนี่ยโอ้ my god อะไรอ่ะ คืออะไรก่อนคือโดนเหรอเนี่ย เอ้า อะไรอ่ะ ทุกคนครับคืออะไรครับคือดึงนาคอสมาโดน โอ้โหเหลือเชื่อว่ะเอาจริงๆครับดึงนาคอสมาโดนแท้ๆเกมเนี้ย คือแบบเปต้าแม่งก็โดนหลับชีวิตผมมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มาแล้วทีเด็ดมาแล้วทีเด็ดจัดๆแล้วตัวนี้ เอาได้เทล2อีกอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วตอนเนี้ย เอาว่ะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วว่ะ มาว่ะทีเด็ดเพียบว่ะเกมนี้ เอาดิ มันแน่ มันแน่ครับ คือเราอาจจะต้องย้ายบีตอน late game นะครับเพราะว่าตอนนี้เราแพ้ทางพวกนาคอสลำเว้ยแต่เราสู้พวก carry ได้ถ้าเราเล่นอันนี้ไปเรื่อยๆนะ เราจะสามารถสู้พวกที่แบบเล่นเทลยอนอะไรอย่างเงี้ยเราสู้สบายเว้ย เราจะเล่นจนกว่าพวกบ้านอื่นที่แบบเล่น carry อ่ะแตกหมดพอแตกหมดเราย้ายไปบีดแก้เกมเว้ยเพื่อเอาที่หนึ่งครับเกมนี้ คือเวลาเล่นอยากได้ที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะแต่ฟอร์ซับเกมนี้ดูจากทรงแล้วอ่ะสู้บ้านนาคอสที่แบบมาลำเราเมื่อกี้ไม่ได้ขนาดผมดึงนาคอสมายังโดนเลยครับ เปต้าเหลือ6ตัวทีนี้ถ้าได้ตัดเลือดคือสวยเลยหรือถ้าได้บัตรอัพดาวก็ดีครับได้อัพเทน ปึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหทอยต้องทอยเท่านั้นครับ ได้มาโอเคอันนี้สวย ได้เทนแล้วว่ะ แม่งแต่หาอะไรไม่เจอเลยบักหาเอ้ย กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอายังไงต่อตอนเนี้ย ลงเทล ตึงอะเกมนี้ตึงจัด เป่าขวาไม่สวยอะวะ กำลังตอนแรกคิดว่าจะเป่าขวาแต่แบบ มันจะติดเทนหรือเปล่าวะ ใบสวยนาคอลัม นาคอลัมเทลยิงฟรี เทลยิงฟรีเทลยิงฟรี เทลสวยโอเคอย่างนี้ไปต่อได้ครับทุกคน ขอตัดเลือดสักชิ้นหนึ่งอะตอนนี้ขายแค่ตัดเลือดอย่างเดียวเลยครับ อันนี้ขายก่อนคือตอนนี้ผมต้องทำตัวบีดให้มัน2ดาวสักตัวหนึ่งก่อนหมึก2อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันช่องมันเยอะเว้ยผมจะต้องลงม้าลงเทนอะไรอย่างเงี้ย ฟอเรนติโน่มันก็ ยังเก่งอยู่อะเอาเทนไปลงตอนนี้ก็เอ้ยตัดเลือดโอเค โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอันเนี้ย ฟลอเรนติโน damage เท่าไหร่วะดูกันฟลอเรนติโน damage 16,000ก็ถือว่ายังแบบ ก็ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะตอนนี้ ก็ขายเลยเพราะว่าต้องการช่องไม่ใช่หรอกต้องการช่องเนี่ยเห็นไหม ผมขายว่าผมต้องการช่อง6 บิตแล้วครับทุกคนแต่ว่ายังลงไม่ได้ครับ เล่นอย่างนี้ไปก่อน เป่าขวาแม่งใช้สวยใช้ได้นะเป่าขวาเนี่ยสวยใช้ได้เลย สวย เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา เชี่ยสู้ไม่ได้เลยเว้ย เอาละมาทุกคนได้เวลาแล้ว เฮ้ยบางทีอะเนาะมันก็ ต้องกัดฟันเล่นบีดอะทุกคนมันก็เดี๋ยวดูก่อน carry เหลือกี่บ้าน โอ้โห carry แม่งจะแตกหมดแล้วว่ะ อีก turn หนึ่งเราจะเล่น for sup อีกหนึ่ง turn เราจะเล่น for sup อีก turn หนึ่งครับเป็น turn สุดท้ายแล้วเป็น turn สุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเล่น for sup แล้วนะครับ เนี่ยเจอบ้านเนี้ย ผมเอาบ้านนี้แตกปุ๊บผมย้ายไปบีด turn ต่อไปเลย ผมว่าเราเจอบ้านเนี้ยเราจะทำยังไงให้แบบเป่าสวยๆ เป่าซ้ายใช่ปะ เป่าซ้ายเทนสัตว์ขวา เป่าซ้ายสวยอยู่ ได้อยู่นะเกมนี้ โอเคเป่าซ้ายสวย นาคอลัม สวยลูกพ่อสวยลูกพ่อนาคอสเทนศาสตร์ เอาศาสตร์ไม่ตายก็ไม่เป็นไรผมมีนี่ ผมมีไตเกิดนี่ไม่ได้ไตเกิดดิเรามีนี่อะไรวะ เรามี เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้กันตายบ๊อบซับครับ พวก carry แม่งไม่ค่อยแข็งนะวะตอนเนี้ยเราจะทำยังไงเวลาเจอ element นะอันนี้ปัญหาใหญ่เลย เอาแล้วนะครับคนย้ายก็คือย้ายครับเชื่อผม ไอเชี่ย bug หลุดไอสัตว์แป๊บนึงครับ ไม่ทันทุกคนไม่ทัน ผมพูดเลยว่าไม่ทันเว้ยคือรอบ25เราถึงจะย้ายได้ คือเวลาเราจะย้าย comp นะครับผมแนะนำให้เราย้ายรอบ25นะครับรอบ24มันจะเป็นช่วงที่เวลาน้อยที่สุดแล้วเว้ยที่เราจะย้ายได้อะ เนี่ยแหละ สวยสดงดงามครับ อ้าวเป่าอะไรอ่ะ ใบสวยนะขอลำเร็วเทน โอ้โหบันไลนะครับทุกคน บันไลไส้ไก่อันเนี้ย โอ้โหไม่ไหววะ ต้องบีดแล้วทุกคนต้องบีดแล้วครับคือตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วเลยครับไม่ไหวเลยอะจังหวะเนี้ยคือต้องย้ายแล้วนะย้ายแบบเต็มสูบเลยนะครับ หายใจไม่ออกเลยครับจังหวะนี้คือแบบใจแม่งเต้นแรงจัด คือมันแบบย้ายผิดทีเดียวคือแตกเลยไงมันก็เลยทำให้ผมแบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ ปึ๊บจึ๊บ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเปต้ามันต้อง2ด้วย ปัญหาหลักเลย อันนี้เผื่อไว้เผื่อได้แหวน เผื่อได้แหวนนะเกมนี้ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ของชิ้นนี้ขอดีๆหน่อยนะลูกพ่อ พ่อก็ไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย ถ้าม้า2ก็อาจจะเอาเทลออกเล่นม้านะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเล่นเทนกันเยอะ แล้วก็มีคนเล่นช้างด้วยบ้านหนึ่งถ้าเกิดผมไม่อยากแพ้ตาเนี้ยผมจะต้องเอาเทลออกแล้วเล่นเป็นม้า2ดาวม้าเหลือ6ตัวก็เงิน40บาทรอบนี้เทให้หมดเว้ยอย่าเหลือไว้เลยครับ คือช่วง25เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องแบบก่อร่างสร้างตัวครับทุกคน ขอสมุดเขียวสักเล่มนึงหรือตายเกิดสักอันนึงอ่ะตอนนี้ผมจะเป็นอะไรที่แบบ happy มากๆครับ นั่นแหละเนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่า happy จาก DTAC ผมกำลังคิดว่าผมจะเอาม้ากรงเล็บ เทลจะ3ให้ได้เลยบ้าเปล่าวะ ไม่ไหวว่ะ โอ้ขายเทลเลยครับถ้าอาการนี้ขายเทลทิ้งเลยเพราะว่าผมรู้อนาคตแล้ว ถ้าเป็นอาการเนี้ยนะรู้อนาคตเลยครับ กรงเล็บม้าไม่พอปะวะ กรงเล็บม้าก่อนผมว่ากรงเล็บม้าแหละตอนเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ต้องเป็นของแบบ โอ้โห เฮ้ยทอยนาคอสได้ ต้องนี้ดิพ่อหนุ่ม เอาละครับทุกคนวัดใจแล้วนะเกมนี้ หมึก2โอเคโอ้โหโคตรดีใจเลยได้หมึก2น้ำตาผมแม่งจะแตกอยู่แล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเชียเทน โอเคเป่าเต็มๆถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเกมเนี้ย โอเคนาคอสลำ แม่งลำไม่เข้าไอ้ห่าเอ้ย หมากงเล็บหมากงเล็บที่สุดของพลังม้าครับ เอาดิกระโดดไปดิเฮ้ยไม่ไหวเหรอเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับพี่คน อะไรครับเนี่ยนี่มันเกิดอะไรกันขึ้น เฮ้ย ทุกคน เปต้าม้าเทนนาคอส สู้ไอ้นี่ไม่ได้เว้ยยอนเทนยอนเซน หมาเทนไอ้เหี้ยเหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อจริงครับเกมนี้โอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็มา test การเล่นในโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ